ชาวต่างชาติคนนี้ได้เล่าบอกถึง ความเปลี่ยนแปลงของเมืองไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว มีบางคนบอกว่าที่นี่กำลังพัฒนา ส่วนบางคนก็บอกว่ามันสูญเสียเสน่ห์ไปแล้ว และเขานั้นรู้ว่าความจริงที่เกิดขึ้นนั้น ที่นี่มีความเปลี่ยนแปลงไปมาก เขาได้เล่าว่าเขาอาศัยอยู่เมืองไทยมาสามปีแล้ว เมืองไทยนั้นมีความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เช่น ตอนนี้ข้าวเหนียวมะม่วงแพงกว่าเมื่อก่อนถึงสิบเท่า และการเปลี่ยนแปลงอื่นๆมีอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกฎใหม่จากด่านตรวจคนเข้าเมือง การย้ายถิ่นฐาน หรือข้อมูลประชากรทั้งหมดของสถานที่บางแห่ง ซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของเมืองไทย เขาเล่าต่ออีกว่า หลังจากที่โรคระบาดสิ้นสุดลง เขาก็มาที่เมืองไทยทันที ข้อกำหนดการเข้าประเทศทั้งหมดถูกยกเลิก และมันก็ง่ายที่จะมาที่นี่อีกครั้ง ในช่วงโรคระบาดนั้น ประเทศไทยก็เหมือนกับสถานที่อื่นๆทั่วไป ที่เกิดโรคระบาดลามไปทั่วโลก เขาเล่าอีกว่า ในช่วงเวลานั้น คนขับรถตุกๆก็นั่งเล่นเกม และโรงแรมก็ไม่มีลูกค้า มันเงียบมาก ดังนั้น ตอนที่เขามาถึง ซึ่งได้สัมผัสประเทศไทยเป็นครั้งแรกของเขา และเขาไม่เข้าใจจริงๆว่าประเทศไทยก่อนหน้านั้นเป็นอย่างไร แต่ตอนนี้พูดได้อย่างเต็มปากว่า การท่องเที่ยวไทยนั้นกลับมาคึกคักเหมือนเดิมแล้วอีกครั้ง เขาบอกว่าหากคุณเคยมาเที่ยวที่เมืองไทยเมื่อ สองสาม ปีก่อน และสถานที่ที่คุณเคยไป คุณชอบมันมากเพราะมันเงียบกว่า และก็คนน้อยด้วย แต่ตอนนี้มันไม่เป็นแบบนั้นแล้ว โดยตอนนี้สถิติจำนวนมากแสดงให้เห็นว่า ตัวเลขการท่องเที่ยวในปัจจุบันนั้น ยังคงต่ำกว่าในช่วงก่อนเกิดโรคระบาด แต่ถ้าคุณเคยมาเที่ยวเมื่อ สองสาม ปีก่อน ถ้าเปรียบเทียบเมื่อปีที่แล้วกับตอนนี้มันเปลี่ยนไป ซึ่งในตอนนี้ทุกอย่างจะคึกคักมากขึ้น นักท่องเที่ยวร้านอาหารเพิ่มมากขึ้น และบริเวณชายหาดก็มีคนไปเยอะขึ้น ส่วนคอนโดนั้นก็จะหาได้ยากขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อย และคุณจะต้องเจอกับอะไรอีกมากมาย และมีผู้คนถามกับเขาว่า คุณทำงานอะไร ซึ่งเขานั้นทำงานออนไลน์ เขาเล่าบอกอีกว่า ตั้งแต่นั้นมาที่จังหวัดเชียงใหม่ ก็กลายเป็นศูนย์รวมของคนทำงานออนไลน์ไปแล้ว และตอนนี้ตามสถานที่ต่างๆ ก็ตอบสนองความต้องการของกลุ่มคนทำงานออนไลน์อีกด้วย ตอนที่เขามาถึงประเทศไทยเป็นครั้งแรกนั้น แม้แต่ร้านกาแฟไทยเล็กๆ ในท้องถิ่นแบบบ้านๆ ก็มีการรองรับกลุ่มคนทำงานออนไลน์ ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็มีให้พบเห็น และเลือกสถานที่กับสิ่งนี้มากขึ้นกว่าเมื่อก่อน เขาเล่าต่ออีกว่า ประเทศไทยยังคงถูกมาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อพูดถึงค่าครองชีพไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ในพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ซึ่งในช่วงเวลาที่เขาอยู่เมืองไทย เขาเห็นราคาคอนโดและร้านอาหารบางแห่ง และทัวร์ต่างๆมีราคาที่สูงขึ้น แต่เปรียบเทียบไม่ได้จริงๆว่า มันแพงกว่าก่อนช่วงโควิดหรือไม่ แต่ปัจจุบันนี้ทุกๆอย่าง มีราคาแพงขึ้นเหมือนกันทั่วโลกเลย เขาบอกอีกว่า หากในตอนนี้คุณใช้เวลาอยู่ในเมืองไทย หรืออยากใช้ชีวิตให้เหมือนกับคนในท้องถิ่น ถ้าคุณไปหาอาหารริมทาง หรือไปกินที่ร้านอาหารไทยท้องถิ่น ซึ่งราคานั้นมันก็ยังมีราคาที่ถูกอยู่ และถูกกว่าเมื่อเทียบกับ การใช้ชีวิตที่บ้านในตะวันตกเป็นอย่างมาก นอกจากคุณจะติดชีสและพิซซ่าเหมือนอย่างเขา ซึ่งอาหารพวกนี้จะมีราคาที่แพงมาก และเขาได้พูดอีกว่า ในช่วงสามปีนี้เขาได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุด เขาได้เห็นคนไทยท้องถิ่น มีการติดต่อทางโลกออนไลน์เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และเขาเคยเห็นบนเว็บอยู่บ่อยๆในอเมริกา เมื่อพูดถึงการใช้อินเทอร์เน็ตในเมื่อก่อน อย่าง TikTok และคลิปไวรัล Reel เขาไม่เคยเห็นคนไทยจำนวนมากเข้ามาเกี่ยวข้องเลย แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว และยังคงเปลี่ยนแปลงต่อไปทุกๆวัน เมืองไทยนั้นมีประเพณีวัฒนธรรมไทยแบบดั้งเดิมมานานแล้ว แต่เมื่อพูดถึงโลกออนไลน์ เขาเห็นการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมค่อนข้างมากกับคนรุ่นใหม่ แต่ถ้าคุณมาประเทศไทยด้วยความคิดที่ว่า ประเทศไทยนั้นห่างไกลจากวัฒนธรรมตะวันตกอย่างสิ้นเชิง หากคุณไปตามต่างจังหวัดชนบทของเมืองไทย ที่โน่นยังตามหลังอยู่ประมาณ ห้า ปีหรือ สิบ ปี และคุณยังได้สัมผัสประสบการณ์แบบไทยแท้ๆได้ด้วย แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว ประเทศไทยได้เชื่อมต่อกับโลกออนไลน์มากขึ้น และเหมือนกันกับที่อเมริกาเลย และเขาบอกอีกว่า เมืองไทยนั้นมี Wi-Fi ที่ดีให้ใช้แทบทุกแห่ง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ยิ่งเขาอยู่ที่นี่นานขึ้น ก็เห็นว่ายิ่งมีให้บริการมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนใหญ่จะเป็นคนรุ่นใหม่ที่ ต้องการใช้ Wi-Fi เช่นกัน เขาเล่าต่ออีกว่า เมื่อก่อนตอนที่เขามาถึงที่นี่เป็นครั้งแรก และมองหาคอนโดที่มี Wi-Fi แทบจะไม่มีเลย แต่ปัจจุบันนี้ ส่วนใหญ่แล้วจะมี Wi-Fi ใช้ทั้งนั้นเลย และทุกอย่างกลายเป็นดิจิทัลมากขึ้น การจัดการสิ่งต่างๆทางออนไลน์มีมากขึ้น เมื่อก่อนเขายังต้องยื่นเอกสารด้วยตนเอง และใช้วิธีส่งแฟกซ์อยู่ แต่ปัจจุบันนี้ผู้คนนั้นมีความรู้ด้านดิจิตอลมากขึ้น และอยู่ในโลกอนาคตที่ทันสมัยมากขึ้น และต่อไปเขาจะพูดถึงเรื่องของวีซ่า และกฎของการตรวจคนเข้าเมืองและการย้ายถิ่นฐาน เขาเล่าว่าเมื่อก่อนนั้นเมืองไทยจะไม่เคร่งครัดเรื่อง ตรวจคนเข้าเมืองและการย้ายถิ่นฐาน แต่ในช่วงสามปีที่ผ่านมา กฎและข้อกำหนดเกี่ยวกับวีซ่าและตรวจคนเข้าเมือง มีความเปลี่ยนแปลงไปมาก เมื่อพูดถึงข้อกำหนดและกฎของการตรวจคนเข้าเมืองในปัจจุบันว่า กฎเหล่านี้จะเปลี่ยนไปอยู่เรื่อยๆ ซึ่งดิจิทัลโนแมดหน้าใหม่ที่ต้องการใช้เวลาอยู่ในเมืองไทย ตอนนี้มีตัวเลือกวีซ่าที่ถูกกฎหมายแล้ว หลังจากนั้นเขาก็พูดถึงสิ่งต่างๆในเมืองไทยที่เปลี่ยนแปลงไป เขาได้พูดถึงชาวต่างชาติ เขาบอกว่า ชาวต่างชาติบางคนมาเมืองไทยและทำตัวไม่เหมาะสม ทุกอย่างถูกถ่ายบันทึกไว้ เพราะทุกคนมีมือถือติดไว้ตลอดเวลา ถ้าหากพูดถึงคนไทย และนี่คือประเทศของพวกเขา ซึ่งผู้คนที่นี่ไม่ชอบให้ชาวต่างชาติมาอยู่ที่นี่ และเหมือนกับว่าทำตัวไม่ดีและจะมาหลอกใช้คนไทย และเขาก็บอกว่า ถ้าหากคุณไม่ได้มาเมืองไทยนานแล้ว หรือเพิ่งมาเมืองไทยเป็นครั้งแรก ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว ประเทศไทยนั้นเติบโตและพัฒนาอยู่เสมอ เขายังรักประเทศไทยเหมือนเดิม ซึ่งบางครั้งการเปลี่ยนแปลงก็เป็นเรื่องที่ดี และเมืองไทยนั้นมันก็คุ้มค่าที่จะมาเยือนอย่างแน่นอนที่สุด ก็เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาดู คลิปวิดีโอนี้กันเลยนะคะ คอมเมนต์แรกกล่าวว่า ปี สองพันสิบเก้า เป็นปีพีคของกรุงเทพ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า เช่นเดียวกับทุกที่ในปัจจุบัน หากออกไปนอกเขตแหล่งท่องเที่ยวหลัก คุณจะสัมผัสได้ถึงความมหัศจรรย์จากเมื่อหลายปีก่อน แม้แต่ในพื้นที่หลักก็ยังมีมนต์เสน่ห์อยู่ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ฉันมาเมืองไทยตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ฉันคิดว่าตอนนี้มันดีขึ้นแล้ว คุณยังสามารถหาชุมชนแบบดั้งเดิม และอาหารตลาดราคาถูกได้มากมาย แต่คุณยังสามารถหาอาหารตะวันตกได้แทบทุกประเภท และคุณสามารถบินภายในประเทศได้ในราคาถูกมากด้วย คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ฉันอยู่ที่นี่มาสิบปีแล้ว และไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก พื้นที่ท่องเที่ยวและเมืองต่างๆ ปรับตัวตามกระแสและจำนวนนักท่องเที่ยวใหม่ๆเสมอ แต่ในต่างจังหวัดยังคงเจ๋ง และคึกคักมาก ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะคะ หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจากช่องได้ใหม่ ในวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ